พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ประธานที่เคารพ กระผมพันตำรวจเอกสุทธิพงษ์เพชรทองผู้กำกับการกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รับมอบหมายจากศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ ศูนย์บริการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำหน้าที่ฝึกอบรมโครงการ พัฒนาบุคลากรด้านการรักษาความปลอดภัย ของศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ กำหนดการฝึกอบรม สิบ วัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยการฝึกอบรมจะเน้นระเบียบวินัยพัฒนาบุคลิกภาพให้มีความรู้เพิ่มขีดความสามารถของเจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติงานด้านการรักษาความปลอดภัย ให้มีทักษะด้านการรักษาความปลอดภัย อาคารสถานที่และบุคคลสำคัญ อีกทั้งฝึกยุทธวิธี ฝึกทักษะ ฝึกการใช้อาวุธเท่าที่จำเป็นให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านการรักษาความปลอดภัย ซึ่งนับเป็นอีกก้าวหนึ่งในการดำเนินการตามนโยบายสร้างความเข้มแข็งให้กับกำลังพลและองค์กร ของศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ จำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบแปด นาย และได้สำเร็จการฝึกอบรมตามหลักสูตรทั้งสิ้น ห้าสิบแปด นาย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานกรุณามอบวุฒิบัตรและให้โอวาทแก่ผู้ที่สำเร็จการฝึกอบรม เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ
นางสาวสรัญญนีเล็มมณี นายสันเพชร การะเกต นายพานุพงศ์ปิ่นคง
วันนี้ผม รู้สึกดีใจ ที่จะได้รับ สมาชิก ที่เป็นสมาชิกของ ศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่สมบูรณ์แบบ เข้ามาเพิ่มเติม ปัจจุบัน ตำแหน่งในศอ.บอ.ต.มีตำแหน่งที่เป็นทางการอยู่ คือตัวเลขา และรองเลขาสามคน แล้วก็มีพนักงานราชการ อีกสามสิบสองคน แล้วก็มีพวกเรา ที่จะเข้ามา อีกห้าสิบกว่าชีวิต นอกนั้น ได้ใช้ช่องทางทางกฎหมาย ให้คนสิบเจ็ดกระทรวงหกสิบหกหน่วยงาน มาปฏิบัติหน้าที่ในศอ.บอ.ต.พวกเราก็เป็น ส่วนหนึ่งของ เลือดเนื้อเชื้อไขของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และโดยเฉพาะตำแหน่ง ที่ ทุกท่านได้เข้ามาทำหน้าที่ ในเบื้องต้น อาจจะเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัย แต่ก็จะมีหน้าที่แฝงคือเป็นกอง พัฒนา และแก้ปัญหาช่วยเหลือประชาชนอีกหน้าที่หนึ่ง ต้องเรียนว่าวันนี้ทุกคนได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่ง ของสถาบัน ตำรวจ ได้รับโอกาส อย่างยิ่งจาก ครู และผู้ฝึกสอน ซึ่งแต่ละท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ ล้วนแล้วแต่เป็นสุดยอด ของระดับประเทศ ที่ได้เสียสละ มาอยู่ในพื้นที่ หน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ย เป็นหน้าที่ที่มีความสำคัญที่สุด แม้แต่พวกเราอาจจะมองว่าเป็นอาสาสมัครรักษาความปลอดภัย คือทุกท่านเหมือน มาทำหน้าที่มาพร้อมตายแทนคนอื่น ใน ชีวิตมนุษย์เนี่ย ได้พูดในหลายๆโอกาสนะในกฎหมายคนเรียนกฎหมาย เรียน ก็จะมีว่าคนเนี่ยจะมีกลัวอยู่สี่อย่าง อันที่หนึ่งคือ กลัวเสียชื่อเสียง ก็จะมีโทษ หมิ่นประมาทเนี่ย ดูหมิ่นผู้อื่นก็ไปแจ้งความแล้วเพราะเสียชื่อเสียง อันที่สองคือกลัวเสียทรัพย์สิน นะ อันที่สามคือกลัวเสียเสรีภาพคือโทษติดคุก เสียทรัพย์สินเท่าไหร่ก็ได้อย่าติดคุก แต่อันที่สี่คือกลัวตาย การกลัวตาย ก็ในทางกฎหมายก็จะมีโทษ ประหารชีวิต แต่อาจจะเติมขึ้นไปอีกนิดหนึ่งทุกวันนี้คนจะกลัวก็คือกลัวตายทั้งเป็น พวกติดยา หรือพวกได้รับผลกระทบแล้ว ทุพพลภาพ จะมีความรู้สึกเวลาไปเยี่ยมเนี่ย บอกทำไมไม่ตาย อยู่แบบให้ทุพพลภาพ แต่น้องๆทุกคน มาทำหน้าที่รักษาความปลอดภัย คือไปดูแลคนอื่นไม่ให้ตาย คือไปป้องกันชีวิตคนอื่น จึงถือว่า เป็นตำแหน่ง และ หน้าที่ที่มีเกียรติอย่างยิ่ง ทุกคน ที่เราได้ไปดูแล ถือว่า ได้ให้เกียรติกับ ท่านได้ให้เกียรติแล้วก็ให้ความสำคัญ จึงถือว่าตำแหน่งการรักษาความปลอดภัยมีความสำคัญยิ่งนะครับ วันนี้ ทุกท่านได้ผ่าน หลักสูตรที่มาตรฐาน ผ่านครู ที่มีความรู้ความสามารถ และเชื่อว่าหลายคนจะมีความภาคภูมิใจ และมีความเชื่อมั่น ใน ผู้สอนพวกเรา อย่างไรก็ตาม ก็ในหน้าที่ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้คงไม่มี พื้นที่ไหน ที่ เป็นพื้นที่ที่ มีความเสี่ยงที่สุดเท่ากับพื้นที่แห่งนี้ ซึ่ง ผมคิดว่าการที่น้องๆได้ อาสาสมัครเข้ามาทางศอ.บอ.ต.ก็คงจะต้องดูเรื่องความก้าวหน้า เรื่องตำแหน่งแห่งหนของงานในอนาคต และที่สำคัญอย่างยิ่ง พวกเรายังต้องมีภารกิจ ที่ไม่ใช่ดูแลแค่ความปลอดภัยของสถานที่หรือตัวคน เราจะต้องไปทำหน้าที่ แก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในมิติต่างๆ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่มีพื้นฐาน ที่สมบูรณ์ ในระดับหนึ่ง และก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นท่านวีรนันท์หรือหลายคนที่ได้มาใกล้ชิดก็มีความภูมิใจ ที่ทุกคนได้รับรายงานว่า มีความตั้งใจ มีความมีใจสู้ มีระเบียบวินัย แล้วก็แสดงให้เห็นว่า มีความมุ่งมั่น แล้วก็เชื่อฟัง ครูอาจารย์ แล้วก็อยากจะกราบเรียนพวกเราว่า หน้าที่ ข้างหน้าที่พวกเราจะได้ไปร่วมทำเป็นหน้าที่ที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องไม่ได้ อยู่แค่นี้ จะต้องพัฒนาและฝึกอบรม และร่วมกันแก้ปัญหา ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับทุกคนที่อยู่ในที่นี้ ครับ ใน โอกาสนี้ผมต้องขอขอบคุณ ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ให้การสนับสนุนการฝึกอบรมครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษ ซึ่งเป็นหน่วย ที่ดำเนินการฝึกรวมทั้งคณะครูและครูพี่เลี้ยงทุกท่านที่ได้ทุ่มเทฝึกอบรมหลักสูตรรักษาความปลอดภัยในครั้งนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ ท่าน ได้นับถือตามศาสนาของแต่ละท่าน ได้โปรดประทานพรและเมตตาให้ท่านและครอบครัว จงประสบความสุขและความสำเร็จในชีวิตตลอดไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดขอปิดการอบรมหลักสูตรรักษาความปลอดภัยณบัดนี้ครับขอขอบคุณ